สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำรถยกล้อตีลังกาได้นะ เป็นรถลาน สามารถพลิกกลับ วิ่งได้เหมือนกันนะชุดนี้ มีอยู่สีให้เลือก นี่ไงครับ เพราะว่าด้านบนกับด้านใต้มันก็เหมือนกันเลยนะ เพราะว่ามันจะ วิ่งแบบกลับด้านได้ ถ้าชนกำแพงนะ นี่แบบนี้แหละ แรงกำลังดีในระดับหนึ่งเลย ล้อเป็นยางนะครับ มันเลยยึดถนนได้ดีนะตัวนี้ ชุดนี้ก็มีสีให้ได้เลือกกัน สีแดง สีเขียว สีส้ม สีฟ้า โอ้ แต่รู้สึกว่าล้อยางมันเปื้อนง่ายเหลือเกิน มาดู สีส้มกันบ้าง โอ้ สีส้มนี่สวยนะ เหมือนกันหมดเลยครับนะ ต่างกันแค่สีเท่านั้นเอง เดี๋ยวชน ชุดนี้ถ้าชนติดกำแพงมันก็จะยกล้อได้ มาดูสีต่อไปกันบ้าง สีน้ำเงิน ถูแรงไม่ได้ ถูแรงแล้วมันจะแบบ ยกล้อแรงมากเลยชุดนี้ ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะชุดนี้ มีมาให้สีให้ได้เลือกกัน คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ